สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel อีกแล้วนะผม มาเจอกับไอ้ quest ตามล่าหาสมบัติกันอีกแล้วนะผมวันนี้เป็นวันที่4นะ EP 4แล้วนะผม แต่ไปนะวันนี้เขาว่ากันไม่ยากนะผมวันนี้ไม่ยากนะเริ่มที่ไลฮาเซนนะฮะ เริ่มที่ไลฮาเซน area นะผมไปที่เมืองเลย นี้กลับมาเลิกงานกลับมาก็รีบมาทำให้เลยนะผม ตอนแรกกะว่าจะไม่ทำนะ ไม่แบบเฮ้ยมันวันนี้มันง่ายไงไม่อยากทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะขาดตอนนะขาดช่วงนะเผื่อใครติดตามอยู่นะ อ่ะมานะผม นี่นะผมมาคุยกับที่เดิมนะเอลสุกซนตรงนี้นะ โอเค คุยไปเรื่อยนะผม แล้วก็มาคุยที่รูปนะ นี่นะผมเขาจะให้ดูตรงนี้นะฮะ ให้ดูรูปเนี่ยภาพนักเรียนเข้ากำลังเข้าเยี่ยมชมห้องสมุดลองดูชัดๆนะ นักเรียนมีปัญหา ถ้าเรามีปัญหาไม่มีปัญหาตอบอะไรไม่รู้นะ <laughs> ตอบอะไรวะเอ้ยตอบถูกอ่ะ ตอบนักเรียนมีปัญหานะผม แล้วก็ถูกส่งเข้ามานะมันใช้อะไรไหมไม่ได้ใช้อะไรนะเข้าครั้งแรกจะไม่เสียอะไรนะผมแต่ถ้าเพื่อนๆตอบผิดเพื่อนๆเข้าครั้งใหม่เพื่อนๆต้องใช้ไอ้นี่นะผมเนี่ย ใช้พวกนี้นะในการเข้ามา แต่ถ้าตอบถูกเลยตั้งแต่ทีแรกก็ไม่ต้องใช้นะผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูตามผมไปเลยนะจะได้ตอบทีเดียวไม่ต้องไปหาของเพิ่มนะ ให้ตอบทีเดียวถูกไปเลยไม่ต้องหาของเพิ่ม เนี่ยมันจะถามว่าใครขโมยชุดของคนนี้ไปนะผม ใครเอาชุดไปซ่อนนะเนี่ยชุดของผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ย เราต้องตอบไอ้นี่นะผมไอ้ dealer เนี่ยตัว D เนี่ย ตอบตัว D นี่นะผม DALTS นี่นะผมตัวนี้นะตอบตัวนี้ไปเลย โอเค นะสำเร็จนะผม นี่นะผมอันนี้มันจะให้ค้นหาเอลนะผมเอลจะอยู่บนชั้น2นะ เอามาที่ชั้น2ได้เลยนะ นี่นะผมเอลก็คือไอ้สมุดเขียวๆนี่นะผมนี่เห็นไหมแล้วกดคุยเลยนี่นะโผล่มาแล้วนะเอล นี่เราจะมาเอาชุดคืนจากเอลนะผมนี่เอลให้ชุดคืนมาแล้วนะ นี่แก้คานเข้าใจผิดนะผม แต่ถ้าเพื่อนๆตอบผิดครบ3ครั้งนี่มันเตะออกห้องไปเลยนะผมแล้วต้องไปเอาของเข้ามาใหม่นะ เพราะฉะนั้นทำตามผมไปเลยนะผม ยืนให้ นี่นะผมเธอจะเปลี่ยนชุดกลับมานะ นะเพื่อนกลับมาแล้วนะผม โอเคคราวนี้เราก็ไปต่อได้นะผมทำ quest ต่อไปนะ ง่ายไหมฮะวันนี้ง่ายไหม เดี๋ยวมีอีกอันนึงนะมีอีกอันนึง ถ้าเพื่อนดูตามผมก็จะเสร็จอย่างรวดเร็วนะฮะจะไม่ต้องไปวุ่นวายหาให้เหนื่อยนะฮะ อันนี้คลิปไม่นานคลิปไม่นานนี่นะผม มันจะส่งเราเข้ามาที่นี่นะฮะ ไปจัดไป มันให้เราหาเบาะแสนะผมในบ้านหลังนี้นะ ไม่เกี่ยวข้องนะผมเนี่ยมันจะให้หาของ3สิ่งนะผม สิ่งแรกนะนี่นะฮะผ้าพันคอบนโต๊ะเครื่องแป้งนี่นะ นี่ใช่เก็บมันนะผม และชิ้นที่2นะฮะนี่นะครับผมกระเป๋าหน้าประตูนะ เก็บมันนะ ชิ้นสุดท้ายนะผมชิ้นสุดท้ายอยู่บนที่นอนนะ เป็นหมวกบนที่นอนนั่นเองนะฮะ นี่นะผมเป็นหมวกในบนที่นอนนะฮะ แล้วเราก็เอามาส่งนะพอได้3สิ่งนี้เสร็จปุ๊บก็เอามาส่งเลย ให้ดูเบาะแสนะ หยิบออกมา หมายความว่าอะไร ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะพยายาม เดี๋ยวก็คุยตามไปเรื่อยๆนะผม เรียบร้อยนะผม หมด quest แล้วนะ หมด quest แล้ว นี่นะผมเราก็จะได้กล่อง2กล่องเหมือนเดิมนะผมนี่นะเราได้2กล่องละ ผมยังคงแลกของตู้ล่างนะผมเดี๋ยวดูได้ใบครบยัง ไม่พอนะ เฮ้ยเจ้าหญิงครบแล้วเนี่ยไป one click ไป one click เจ้าหญิงกันดีกว่านะ ไป one click ตู้เจ้าหญิงกันดีกว่า แถมนี่แถม <laughs> อันนี้แถมอันนี้แถม ไป one click ตู้เจ้าหญิงกันหน่อยดีกว่า วันนี้เซิร์ฟเวอร์มันแจกมานะ30 เหรียญ ไปนี่ต้องไปจัดไปนะเพื่อน วิ่งช้าหน่อยนะ <laughs> หมามันขาสั้นนะผมวิ่งช้าหน่อย ไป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 ถึงแล้วนะผม one click นะฮะ one click นะครับผม เกลือ เกลือนะผมโอเควันนี้ก็ง่ายๆนะผมเป็น quest ง่ายๆนะวันนี้ไม่มีอะไรยากมากมายนะผม เพื่อนก็ลองทำเอานะฮะถ้าไม่อยากไปหาของเพิ่มนะฮะก็ดูคลิปผมเอานะครับผม ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้ จะมี EP 5 ต่อมาไหมนะฮะถ้ามันง่ายเกินไปผมก็จะว่าจะไม่ทำนะฮะแต่ถ้ามันดูแล้วแลยากนะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกันนะฮะ โอเควันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม see you นะฮะ สวัสดีครับ